วันนี้ทรัพยากรธรรมชาติที่เรียกว่าน้ำมันมีหมด รูปนี้เป็นรูปประวัติศาสตร์นี่คือจรวดของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ยู เอ อี ลงทุนกันเป็นแสนล้านส่งยานอวกาศที่ชื่อว่าโฮปจากฐานของญี่ปุ่นไปสำรวจดาวอังคารและจะไปถึงดาวอังคารกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อรู้ชั้นบรรยากาศแล้วในอนาคตมีแผนที่จะส่งคนอาหรับไปเหยียบดาวอังคารอาหรับจะไม่ขายทรัพยากรกินอีกต่อไป
Tasavvur değişim
ซี เอ็น เอ็น สัมภาษณ์ผู้นำอาหรับบอกยูคิดจะแข่งกับจีนคิดจะแข่งกับอเมริกาเหรอที่จะส่งคนไปดาวอังคารผู้นำอาหรับตอบอย่างสุภาพเราไม่คิดเลยว่าเราจะแข่งกับมหาอำนาจอย่างอเมริกาหรือจีนที่เราทำทั้งหมดไปนี้เพียงเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กอาหรับรุ่นใหม่เท่านั้นการสร้างแรงบันดาลใจอันแสนแพงครั้งนี้เพื่อจะส่งสัญญาณแรงๆให้เด็กอาหรับทุกคนได้รู้ว่าวันนี้ทรัพยากรธรรมชาติที่เรียกว่าน้ำมันมีหมดเด็กอาหรับทุกคนต้องขยันต้องมุ่งมั่นเรียนหนังสือให้ดีโดยเฉพาะทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพราะวันหนึ่งอาหรับจะไม่มีน้ำมันแต่จะอยู่ได้จากลูกหลานอาหรับที่สร้างสรรค์นวัตกรรมแข่งขันกับมหาอำนาจได้คนที่รวยมหาศาลเขาก็คิดวันหนึ่งก็อาจจะไม่รวยก็ได้ใช่ไหมแสดงว่าเงินทองทรัพย์สินมันมีวันหมดทั้งที่ประเทศเขามีแหล่งทรัพยากรน้ำมันที่เรียกว่า reserve ไว้เนี่ยยังมากที่สุดในโลกวันนี้ถ้าจะหมดก็จะหมดเป็นคนสุดท้ายยังทำอย่างนี้บอกว่าเด็กจะอยู่แบบเดิมไม่ได้อย่าคิดว่าเงินจะลอยมาจากท้องฟ้าเหมือนในอดีตท่านจะบอกนะครับว่าเขารวยคนเราไม่ได้เกิดนั้นมันรวยทีเดียวหรอกครับญี่ปุ่นแพ้สงครามไม่มีอะไรเหลือเลยเกาหลีภาวะสงครามวันนี้ก็อยู่ในภาวะสงครามอยู่ทำไมทำได้เราหันไปมองสิงคโปร์โหสิงคโปร์อายุน้อยองค์กรด้วยซ้ำไหมห้าสิบกว่าปีพัฒนาจากประเทศที่ยากจนมีแต่สลัมเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกคุณภาพชีวิตดีที่สุดแล้วก็บอกอย่าไปเปรียบเทียบสิงคโปร์เลยประเทศเขาเล็กหันขึ้นไปมองประเทศจีนจากยากจนอดตายเป็นประเทศที่ร่ำรวยเป็นมหาอำนาจโลกอย่าไปเปรียบเทียบเขาเลยประเทศเขาใหญ่ตกลงเล็กหรือใหญ่ดีกันแน่นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่เล็กหรือใหญ่แต่มันอยู่ที่คนว่าทุกท่านในที่นี้พร้อมที่จะสู้พร้อมจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราหาเรื่องที่จะมีข้อยกเว้นไอ้นู่นเล็กไอ้นี่ใหญ่เขามีอย่างนู้นเราไม่มีไม่มีทางได้เปลี่ยนแปลง ไม่มีเวลาใดจะพร้อมที่สุดหรอกครับ หรือไม่มีองค์กรใดที่จะเกิดมาและพร้อมซะทุกอย่าง อาจจะโชคดีในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ช่วงเวลาหนึ่งอาจจะไม่ใช่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราตระหนักถึงข้อนี้เสมอ เราจะอยู่อย่างไม่ประมาทจะอยู่อย่างกระตือรือร้น ไม่จำเป็นต้องมีพร้อมที่สุด ตราบใดที่ท่านคิดจะเปลี่ยนคิดจะสู้ ท่านนั่นแหละคนดีองค์กรครับ